หนูมีความรู้สึกว่าสิ่งที่หนูปฏิบัตินั้นหนูมาถูกทางหรือไม่ เพราะมันไม่มีอะไรถูกและมันไม่มีอะไร ก็เลยรู้สึกว่าปฏิบัติถูกต้องไหมนะ พอให้มันถูกมันก็ไม่รู้สึกไม่มีอะไร พอให้ถูก พอให้ถูกมันก็ไม่รู้สึก เพราะถูก พอให้ถูกมันก็ไม่ถูก ไม่รู้สึกไม่มีอะไร อ๋อ มันอ่านยากเลยนะมันคำติดกันนะ พอให้ถูกมันก็ไม่ถูก มันรู้สึกไม่มีอะไร ไม่มีถูกไม่มีผิด หนูสรุป หนูและหนูสรุป หนูปฏิบัติถูกหรือไม่ มันมีแต่แบบไม่มี มันเห็นแต่แบบ ทุกสิ่งมารวม ตัวกันแล้วจางคลายไป ไม่ยึด ไม่มี ไม่มีเกาะ คลายไป ไม่มียึด ไม่มีเกาะ สรุปเห็นแบบ ไม่เห็นรู้แบบไม่รู้ ไปไปหนูก็งง ว่าหนูปฏิบัติถูกหรือเปล่า มันจางคลาย มันปล่อยเบาไม่เหลือ แค่สภาวะมันไม่มี ก็เลยงงสรุปว่า เลยมันไม่ชัดสักอย่าง มันธรรมดา จนเหมือนไม่ได้ปฏิบัติด้วยซ้ำ แล้วสิ่งที่มันถูกต้อง แล้วสิ่งนี้มันถูกต้องถูกทางหรือไม่นะ เนี่ยแหละภาษาธรรมนะ เวลา ไปเจอสภาพอนัตตามันจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง นะ ก็เดินอยู่ในเส้นทางต่อไปนะ เดินอยู่ในเส้นทางต่อไปนะ ก็เห็นว่าไอ้ที่ไปหาอยู่เนี่ย หาถูกหาผิดเนี่ย มันก็มีเราไปหาธรรมนะ เนี่ยเขาเรียกว่าเอาเราไปหาธรรม ถูกไม่ถูกใช่ไม่ใช่เนี่ย ก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนนะ จิตที่ดิ้นรนค้นหาธรรมไม่ใช่ตัวตน อันนี้ก็เดินทางต่อไปนะ เดินทางต่อไป ถ้าเห็นว่าไม่ใช่เรา มันก็อยู่ในเส้นทางแล้วล่ะ สำคัญคือเห็นว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตน ก็อยู่ในเส้นทาง นะ ดำเนินอยู่ในเส้นทางอริยมรรคมีองค์ 8 ชำระกิเลสในจิตใจ จิตตั้งมั่นเห็นสรรพสิ่งไม่ใช่ตัวตน ก็อยู่ในเส้นทาง เนาะ ดำเนินต่อไปแล้วกันนะ